มือใหม่หลายๆคนนะคะเวลาเข้ามาทำออนไลน์แล้วมันจะ ไปได้ไม่สุดอะนะคะมาได้แบบครึ่งทางไม่ถึงครึ่งทางก็เลิกลาคุณต้องรู้อะก่อนที่คุณจะทำออนไลน์มันคือเรื่องของ mindset นะคะเพราะ mindset มันคือ 80% ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จคำว่า mindset มันก็คือกรอบของความคิดกรอบของความเชื่อที่มีทั้ง mindset ที่ทำให้คุณเติบโตและ mindset ที่มันทำให้คุณแบบไม่เติบโต นอกเหนือจาก mindset แล้วมันก็จะมีในเรื่องของทักษะประมาณ 20% นอกจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ 3% 5% แต่วันนี้จะมาให้ในเรื่องของ 3 mindset ที่คุณ ต้องใช้ต้องมีต้องรู้อย่างแรกเลยนะคะก็คือ ก่อนที่คุณจะทำอะไรคุณต้องเจาะจงลงไปเลยว่าคุณจะทำอะไรพี่จุกเป็นยูทูบเบอร์นะคะพี่จุกเจาะจงไปเลยว่าพี่จุกเป็นยูทูบเบอร์สอนทำอาหารและเป็นยูทูบเบอร์ที่สอนทำอาหารสร้างอาชีพนะคะพอเจาะจงปุ๊บสิ่งที่เราได้คือลูกค้าที่เราสื่อสารกับเขาได้แบบได้ถึงอ่ะคือเราต้องการสื่อสารกับคนที่เขาอยากจะได้สูตรอาหารไปทำอาชีพสูตรอาหารกินสูตรอาหารอย่างอื่นเราไม่สอนอันเนี้ยคือสำคัญมันจะทำให้เราโฟกัสและข้อที่2ก็คือ คุณต้อง รู้จริงในเรื่องนั้นๆอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยคุณก็ต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นคำว่ารู้จริงอ่ะ อาจจะไม่ได้รู้มากมายเหมือนที่คุณคิดคุณจะไปเปรียบเทียบอะมือใหม่ส่วนใหญ่จะไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยนี่ฉันไม่มีปริญญาฉันไม่มีใบเซอร์แล้วฉันจะมาสอนได้ไงอันนี้ไม่ใช่นะคะคุณมีความรู้เกี่ยวกับอะไร คุณก็รู้จริงในเรื่องนั้นอะอย่างสมมุติว่าเนี่ยพี่คนที่เป็นช่างกล้องเนี่ยเขามีความรู้เขาเป็นช่างภาพเขามีความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพเขาไม่จำเป็นต้องมีใบเซอร์เขาก็สามารถที่จะออกมาสอนได้ เพียงแค่ว่าสิ่งที่คุณสอนอะเวลาคุณพูดออกไปเวลาคุณถ่ายทอดออกไปคนที่เขานำไปใช้คนที่เขานำไปปฏิบัติอะมันต้องเกิดผลลัพธ์อันนี้คือรู้จริงและอันที่3นะคะ คุณต้องคิดว่าคุณเจ๋งสุดข้อ3นี้สำคัญ ไม่แพ้ข้ออื่นคือหลายคนเวลามือใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะมีเรื่องของความกลัว กลัวว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งเท่าคนอื่นฉันไม่เก่งเท่าคนที่เข้ามาก่อนพอคุณรู้สึกว่า คุณตัวเล็กตัวน้อยอ่ะมันทำให้คุณอ่ะไม่กล้าทำหลายๆคนเข้ามาทำออนไลน์คือไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเก่งนะคนเก่งนะคะคนเก่งไม่ได้สำเร็จในออนไลน์ นะคะคุณจำคำนี้ไว้เลยนะคะคนที่ เขาเจ๋งที่สุดเขาคิดว่าเขาเจ๋งที่สุดเขามั่นใจที่สุดคนนั้นแหละคือคนที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในออนไลน์เก่งเฉยๆไม่ได้ทำให้เราสำเร็จนะมันต้อง ลงมือทำแบบต่อเนื่องหลายคนนะคะที่เขาไม่ได้เก่งแต่เขาทำแบบต่อเนื่องอ่ะอันเนี้ยมันจะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีบางคนนะคะเก่งมากเลยแต่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง ก็เลยไปต่อไม่ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องของแนวคิด อันนี้เป็นเรื่องของ mindset เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากคุณจะเจาะจงในสิ่งที่คุณจะทำแล้วนะคะ คุณรู้จริงแล้ว คุณจะมั่วๆในการสอนนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ อยากได้ความรู้ดีๆนะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ